ไม่ใช่แค่โค้ชปาร์คแฟนลูกยางชื่นชม2บุคคลสำคัญ ช่วยวอลเลย์บอลชายไทยซิวแชมป์ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย AVC Challenge Cup 2023 ครั้งที่ 4 ปี 2023 รอบชิงชนะเลิศ ทีมชาติไทยชนะทีมชาติบาเรนผงาดคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ ทั้งนี้แฟนวอลเลย์บอลได้ออกมาขอบคุณโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรอดีตหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่มีส่วนในการร้องขอ FIVB ให้ส่งโค้ชปาร์คกีวอนมาช่วยฝึกสอนและพัฒนาทีมชาติไทย รวมถึงโค้ชเอมม่าอนุเชษฐ์ดำด้วงรำหัวหน้าผู้ฝึกสอนสโมสรวอลเลย์บอลเกาะกูดคาบาน่าที่มีส่วนในการปั้นเต้ยอนุรักษ์พันรำและบาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์จนฟอร์มกระฉูดอย่างที่เห็น อันที่จริงคนแรกที่เราควรจะขอบคุณคือโค้ชออสนะครับโค้ชออสคือผู้ที่ร้องขอไปยัง FIVB เพื่อให้ส่งโค้ชมาช่วยฝึกสอนและพัฒนาทีมชายชุดใหญ่ของไทยเรา เราจึงได้โค้ชปาร์คกีวอนท่านนี้มา และหลังจากวันนี้คงไม่มีใครสงสัยอีกแล้วนะครับ กับคำถามที่ว่าโค้ชชาวต่างชาติจะเก่งกว่าโค้ชไทยจริงเหรอ เอาโค้ชชาวต่างชาติมา จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารไหมโค้ชชาวต่างชาติกับโค้ชชาวไทยก็ไม่ต่างกันหรอก ส่วนอีกคนพูดถึงโค้ชเอมม่าที่ปั้นเต้ยกับบาเรนว่าแม่สอนมาดีเกาะกูดเขาให้โอกาส และทำให้นักกีฬามีศักยภาพมาก จนสุดท้ายก็กลายเป็นเพชรสุดยอดจริงๆ เห็นบาเรนพูดถึงบ่อยๆใน Facebook บอกว่าโค้ชเป็นคนที่เก่งมากคนหนึ่ง จากนั้นก็มีแฟนวอลเลย์บอลเข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เพื่อขอบคุณโค้ชออสและโค้ชเอมม่าที่มีส่วนกับความสำเร็จกับทีมนักตบลูกยางไทยในวันนี้ และหลังจบเกม แฟนวอลเลย์บอลได้ออกมาชื่นชม 2 จุดเด่นของโค้ชปาร์คที่ทำให้วอลเลย์บอลชายไทยผลงานดีขึ้นอย่างชัดเจนคือ 1. ไม่มีระบบลูกรักไม่ยึดติดกับผู้เล่นตัวหลักพร้อมปรับเปลี่ยนเพื่อความเหมาะสมในการแก้เกม 2. ทำให้ตัวหลักกับตัวสำรองมีคุณภาพใกล้เคียงกันทดแทนกันได้ตลอดเวลา โดยแฟนวอลเลย์บอลเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าชอบโค้ชปาร์คอยู่อย่างหนึ่งคือ จัดตัวผู้เล่นได้เหมาะกับเกมนั้นๆมาก ไม่ยึดติดกับตัวหลัก 6 คนแรกเลย ใครพร้อมสำหรับเกมไหนก็จัดตามนั้น ใครเล่นไม่ได้ก็เปลี่ยนออกทำให้ตัวหลักกับตัวสำรอง แทนตำแหน่งกันได้ดีเยี่ยมมากค่ะสำหรับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยแรก ได้สิทธิ์เป็น1ใน 8 ทีมเข้าแข่งขันรายการ FIVB Challenger Cup 2023 วันที่ 27-30 กรกฎาคม ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์เพื่อชิงตั๋วไปแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2024 ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ